สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกท่านมาชมบ้านทาวน์โฮมค่ะ กับโครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าว 101 ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่น่าอยู่ค่ะ อยู่ในซอยลาดพร้าว 101 เดินทางได้อย่างสะดวกสบายเชื่อมต่อกับถนนได้หลายสายเลย และสำหรับสิ่งแวดล้อมภายในโครงการนี้นะคะ เงียบสงบ มีทั้งสวนหย่อมและสระว่ายน้ำด้วย มีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ด้วยกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้อง CCTV ตลอดทั่วทั้งโครงการค่ะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด และนอกจากนี้แล้วนะคะ โครงการนี้ค่ะ บ้านที่โบจะพาไปชมน่าอยู่มากๆค่ะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวตามโบไปชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านหลังที่โบพามาชมกันนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่2/59 ค่ะ เป็นบ้านที่อยู่ติดกับถนนเมนเลยนะคะ หาไม่ยากค่ะ ภายในบ้านนะคะจะเป็นบ้านขนาด 3 ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ 1 ห้องครัวและ 2 ที่จอดรถ ที่สำคัญนะคะ บริเวณชั้น 1 ตรงนี้ค่ะ เรายังมีอีก 1 ห้องที่เป็นห้องใต้บันได คุณสามารถเก็บของทำเป็นห้องเก็บของห้องนี้ได้เลยค่ะ เดินเข้ามาในตัวบ้านปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณสามารถนะคะทำเป็นห้องนั่งเล่น วางโซฟาขนาดใหญ่ได้ ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ที่ติดกับบริเวณบันไดของตัวบ้านค่ะ ก็จะมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ตรงนี้สามารถทำเป็นตู้โชว์นะคะ หรือว่าจะทำเป็นที่วางทีวีก็ได้ค่ะ และถัดกันมาค่ะ อย่างที่โบบอกไปว่าห้องนี้พิเศษมากเลยนะคะ เขาสามารถนะคะทำเป็นห้องเก็บของได้ เผื่อบ้านไหนนะคะที่มีของเล่นน้องๆหนูๆหรือว่ามีของใช้เยอะๆ ก็สามารถมาเก็บที่ห้องใต้บันไดนี้ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันต่อด้านหลังบ้านนะคะ ถัดมาตรงนี้เลยค่ะ ด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ วางโต๊ะรับประทานอาหารแบบไซส์ขนาดใหญ่ 8 ที่นั่งได้แบบเหลือๆเลยค่ะ และก็ติดกันค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว ห้องครัวนี้มีการ built-in ตัวท็อปแล้วก็ตู้วางของต่างๆนะคะ อยู่ในห้องครัวให้อย่างครบครันเลยค่ะ และติดกับระเบียงของตัวบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ออกไปด้านหลังตัวบ้าน คุณสามารถต่อเติมนะคะ หรือว่าทำหลังคาเพิ่มเติม แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์จากด้านหลังบ้านตรงนี้ได้ จะเป็นที่ซักล้างหรือว่าที่ตากผ้าก็ได้ค่ะ ชั้นหนึ่งยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ คุณผู้ชม ห้องน้ำนี้ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวตามโบขึ้นไปดูชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เดินขึ้นมาชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ เราจะเจอกับห้องแรกเลยค่ะ เป็นห้องเก็บของใต้บันไดอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่บ้านในตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาจัดสรรปันส่วนได้แบบดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งห้องค่ะ ชั้น 2 ตรงนี้จะมี 2 ห้องนอนด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะ ห้องใหญ่มากๆเลยนะคะ ห้องนี้ถือว่าเป็นห้อง master bedroom ของตัวบ้านเลย จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน กินพื้นที่เป็นหน้ากว้างของตัวบ้านเลยค่ะ และที่สำคัญห้องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ คุณสามารถวางเตียง king size เตียงขนาด 6 ฟุตได้ หรือว่าจะ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมค่ะ จะมีเป็นตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ในห้องนอนก็ได้ค่ะ พื้นที่แบบเหลือๆเลยค่ะ และห้องนี้มีระเบียงหน้าบ้านด้วยนะคะ คุณสามารถออกไปรับลมบริเวณหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งห้องดีกว่าค่ะ ที่อยู่ชั้น 2 นะคะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนเล็กค่ะ หรือใครอยากจะทำเป็นห้องพระก็ดีนะคะ เพราะว่าพื้นที่ห้องนี้นะคะ เป็นขนาดแบบพอเหมาะเลยค่ะ จะวางเตียงก็ได้นะคะ หรือว่าวางเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นก็ได้ ใครที่ชอบทำงานที่บ้านนะคะ หรือว่า work from home บ่อยๆ ก็ทำห้องนี้เป็นห้องทำงานได้ค่ะ หรือว่าอย่างที่โบบอกเลยว่าห้องนี้เหมาะสำหรับเป็นห้องพระด้วย เพราะว่าอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้านค่อนข้างเงียบค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศอยู่ด้านนี้ค่ะ สามารถรับลมบริเวณด้านนอกได้เหมือนกันค่ะ ชมชั้น 2 กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น 3 กันต่อเลยค่ะ สำหรับชั้น 3 นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน และห้องนอนขนาดเล็กนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูห้องแรกค่ะ จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน ห้องนอนนี้นะคะ จะมีขนาดพื้นที่เท่ากับพื้นที่ของด้านล่างหรือว่าชั้น 2 เลยค่ะ เป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณส่วนด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีระเบียงที่อยู่ติดกับด้านหน้าบ้านค่ะ และห้องนี้นะคะ วางเตียงขนาดใหญ่ได้ เป็นเตียงขนาด 6 ฟุตหรือว่า king size ก็ได้ แต่ความแตกต่างกับห้องนี้ที่อยู่ชั้น 2 นะคะ คือชั้น 3 จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ไม่มีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้าบ้านกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ที่อยู่ชั้น 3 นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้ ห้องทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีน้องๆหนูๆอยู่ที่บ้านนะคะอันนี้เหมาะสำหรับเป็นห้องนอนของน้องๆหนูๆหรือว่าของลูกของคุณเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ เพราะว่ามีหน้าต่างบานใหญ่ๆรับลมธรรมชาติได้ค่ะ แล้วก็วางเตียงไซส์ใหญ่ได้ ถึงจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ เตียงไซส์ขนาด 6 ฟุตหรือว่า king size ก็วางได้ค่ะ และชั้น 3 นี้นะคะ จะมี 1 ห้องน้ำค่ะ ที่เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่าง 2 ห้องนอนนะคะ ห้องน้ำนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของการใช้งาน มีห้องอาบน้ำแยกค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านกลางเมืองลาดพร้าว 101 เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลลาดพร้าว ขับตรงไปประมาณ 700 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยลาดพร้าว 101 จากนั้นขับต่อไปอีก 1.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าแยก 38 ขับตรงต่อไปอีก 200 เมตร เพื่อเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 70 เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านทาวน์โฮมที่โบพามาชมกันวันนี้ค่ะ กับโครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าว 101 ค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถพิมพ์แชทมาคุยกันได้ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ไม่ได้มีแค่หลังนี้นะคะ เพราะว่าเรายังมีนะคะจะเป็นบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมให้คุณได้เลือกอีกมากมายเลยทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้ารอคุณอยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาปัญหาเรื่องสินเชื่อ เรามีบริการให้ฟรี และยื่นสินเชื่อให้กับคุณฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมบ้านที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ